Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself.
เอยโย ก็กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักที่ยังไม่ทิ้งกันไปไหนยังกดเข้ามาดูแอดซีคนนี้อยู่ ก็ที่แอดหายไปก็เป็นเพราะว่าไม่สบายนั่นแหละ จากคลิปที่แล้วแหละ หมอบอกว่างดใช้เสียง <laughs> โอ้โห สงสัยพากหนักไปหน่อยใช้เสียงหนักไปหน่อยแล้วก็ ช่วงนั้นอากาศเย็นๆร้อนๆสลับกันก็เป็นทั้งไข้แล้วก็นั่นแหละหวัดลงคอเรียบร้อยแต่วันนี้เรากลับมาแล้วถึงจะไม่เต็มร้อยเท่าไหร่แต่ว่าก็ขอกลับมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้ได้ดูกันหน่อยละกัน เดี๋ยวมีคนหาว่าแอดบิดเซิร์ฟเวอร์620มีคนแบบว่าทักมาเยอะอยู่นะบอกว่าแอดลงคลิปหน่อยอัปเดตหน่อยแต่ว่าแอดก็ไม่ได้อัพเลยเพราะว่ามันอัพ เขาเรียกอะไรอะมันพูดไม่ได้จริงๆทุกคนพูดแล้วเสียงแตกเป็นโรโบคอปเลยออกออก <laughs> ก็นั่นแหละเดี๋ยววันนี้แอดจะมาทำการเติม support ละกันเพราะว่า แอดจะเติมช้ากว่าเพื่อนหน่อยช่วงแรกๆที่แอดเล่นแล้วก็ที่หายไปอ่ะป่วยไม่พอรู้ไหมต้องมาป่วยใจอีกเพราะว่าเกลือค่อนข้างหนัก สุ่มอะไรก็ไม่เป็นดั่งหวังแต่วันนี้แอดจะมาแก้มือด้วยสิ่งนี้นี่เองแอดเตรียมใจมาแล้วนี่แหละนั่นก็คือนี้227แบงค์ เติมเข้ามาก็ ถ้าคูณ5ก็หลักพันอยู่ <laughs> แต่ว่าก็มีช่องทางที่เติมถูกอยู่แต่สปอนเซอร์ไม่เข้าเราก็จะไม่พูดขอมอบมิบไว้ขอมุบมิบไว้หน่อยละกัน ก็รับกันมาเลย227แบงค์ ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อ support โซนิกกันก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะซื้อคนเดียวเติมคนเดียวจัดอยู่คนเดียว ก็ขอกำลังใจเยอะๆเหมือนเดิมทั้งคำอวยพรต่างๆนานาก็ขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ คนที่ รอกิจกรรมแจกไอคอนเทนต์แลกเปลี่ยนดีๆก็เดี๋ยวคลิปหน้าละกันคลิปนี้ขอมาอัปเดต620หน่อยละกัน นี่เดี๋ยวพาเข้ามาดูตัวเลยตอนนี้แฟดเรา 370,000 แต่ว่ามาดูนี่ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นของทองแต่ทุกคนดูนี่ โอ้ย ป้องกัน ป้องกันแล้วก็ป้องกันโอ้โห ได้ป้องกันไปแล้ว 5 ชิ้นในช่วงต้นๆที่แอดหายไป ทุกคนคิดดูว่าแอดซีคนนี้จะหมดกำลังใจไหม ป่วยไม่พอยังได้ของป้องกันมาเป็นของแถมอีกก็ ยังคงสู้กันต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็ ไหนจะพวก สุ่มตรงสุ่มตั๋วแอดก็สุ่มไม่เคยจะได้กับเขา พูดจริงๆมันท้อใจเลยมาดูดิของแบบว่าดู นี่ตอนนี้เรามีตั๋วเรามีคูปองส้ม233แล้วก็ตั๋วดำ181ใบก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อย นี่ทุกคนลูกแก้วยังไม่มาสักลูกเลยโอ้โห ไอตอนกิจกรรมวันที่14 login อ่ะแอดก็สุ่มได้ไอ ก้อนหินของปีศาจทุกคนคิดดูว่าดวงแอดซีมันกังขนาดไหนแล้วมาดูนี่ สุ่มไปทั้งหมด 74/80 ลูกแก้วยังไม่ออกขอโกเคสึได้ไหมอยากได้โกเคสึมาเสริมทีมเพราะตอนนี้ทีมแอดมันมีแต่แฟตไงก็ยังไม่มีตัวมาช่วยแบบดันพลัง boost พลังให้มันแข็งแกร่งขึ้นโค้ชจะเบื่อโค้ชจะเซ็ง มาเดี๋ยวพาไป นี่ตรงไหนวะทุกคนเดี๋ยวพาดูแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ขอเลื่อนหาก่อน นี่แล้วก็ตัวแดงแอดก็เพิ่งสุ่มไป100ใบเพราะว่า แอดสุ่มเอาเกียร์โลนะมีใครอยากดูย้อนหลังไหมแอดอัดไว้อยู่อยากดูก็คอมเมนต์มาได้การเดินทางของไอดีนี้แบบคลิปยาวๆแบบยาวปื๊ดเลยมีใครทนดูไหมก็คอมเมนต์บอกมาได้ว่าอยากดู ก็ตามนั้นแหละทุกคนปะเดี๋ยวพาไปซื้อ support โซนิกด้วยวิธีประหยัดประหยัดและ คุ้มค่าที่สุดนะในความคิดของแอด มีใครอยากเติมโซนิกให้มันคุ้มๆใช่ไหมแอดก็ขอแนะนำว่าเป็นตัว349นะถ้าแบบทุกคนไม่เร่งอะแต่ว่าได้ชัวร์แอดว่า349กับ839ส่วนต่างมันประมาณ500ไว้ทุกคนคิดตามแอดนะมันจะมีส่วนต่างประมาณ500ประมาณนั้นแหละ490กว่าบาทแต่ก็ตีไป500ใช่ปะ500นี่เราได้เพิ่มมา40เลเวลแต่ถ้าทุกคนไม่ได้เร่งขนาดนั้นก็มากดซื้อเลเวลเอาตรงนี้ก็ได้นะทุกคนนี่128แบงค์ได้ถึง กดซื้อได้2รอบก็200เท่าไหร่วะ200นิดๆอะนั่นแหละประมาณนั้นแหละทุกคน256แบงค์ แล้วก็นี่มากดถ้าใครยังไม่กดคูณ2นะนี่500บาทได้105แบงค์ก็500ส่วนต่างนั้นมากดตรงนี้แอดว่าคุ้มกว่านะได้ประมาณ210แบงค์ แล้วก็ ซื้อได้ประมาณ2รอบก็ได้80เลเวลแอดว่าคุ้มกว่าใครจะใช้วิธีนี้ก็ใช้ไปแอดแนะนำแต่ระดับแอดซีกลับมาทั้งทีก็ เรียบร้อย เมื่อกี้เสียงแตกเสียงสั่นไปเป็นที่เรียบร้อย ก็นั่นแหละทุกคน ถ้าแอดพูดนานๆ เสียงมันก็จะยังคงแห้งคงแหบคงสั่นอยู่เหมือนเดิม ต้องพยายามหาอะไรกินให้มันชุ่มคอไว้นะ ก็มาเมื่อกี้ถึงไหน ถึงบอกว่าระดับแอดซี ระดับแอดซีต้องรีบซื้อแบบ839ไป เพราะว่าแอดจะรีบเอาเจ้าโซนิกนะ เพราะว่าตอนนี้ทีมแอดมันไม่มีตัวแบกเลย แต่ว่าไม่แน่ใจว่าวันนี้แอดจะได้เลยไหม หรือว่า ถ้าคำนวณไม่ผิดแอดจะอยากให้เลเวลมันถึงสัก100ก่อนแล้วแอดจะเติมเพิ่มนั่นแหละจะประหยัดสุดๆเลย แล้วเราก็จะได้โซนิกในงบแค่ไม่ถึง 1,500 ไม่ถึง 1,600 ได้แบบรวดเร็วด้วยนะทุกคน เนี่ยตอนนี้ก็ ซื้อมาได้แล้วเป็นเลเวล87มากดรับกันอีกหน่อยละกัน รับมาเป็น เลเวล83ยังขาดอยู่อีก17เลเวลอ่ะทุกคน เนี่ย แล้วเราก็ค่อยมากดซื้อตรงเนี้ย ถ้าสมมติว่ามันได้100เลเวลนี่ก็น่าเติมอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้มัน ยังขาดอยู่อีก17เลเวล ไม่งั้นเราจะจบได้ด้วยงบ356แบงค์นะ แอดคำนวณมาแล้วก็ เดี๋ยวต้องไปดูตั๋ว เฮ้ย ไม่ใช่ เดี๋ยวเราต้องไปดูคูปองส้มกันก่อนว่าคูปองส้มเรามันพอกดซื้ออันไหนได้บ้าง มาเมื่อกี้ไซตามะวิดพื้นนานจัดมานี่ตอนนี้เราเหลืออยู่65คูปองส้ม ก็ประมาณ325 บาท ก็ยังไม่พอกับแพ็คที่เราเล็งไว้นะทุกคนเดี๋ยวแอดพาไปดูว่าแอดเล็งแพ็คไหนไว้ น่าจะเป็น เดี๋ยวกดเข้าไปดู support กันแป๊บนึง นี่ข้างบนเนี่ยต้องกดเข้าไปดูตรงแบงค์เขียวนะทุกคนนี่ไอตัวแพ็ค529 บาทนี่เราจะได้มาประมาณ210คูปองแล้วก็เท่ากับที่แอดมีอยู่54ก็กดซื้อคูณ2ได้สบายไอแพ็ค40เวล2ครั้งอ่ะทุกคน แต่ว่า ก็เดี๋ยวแอดค่อยๆเก็บไปละกันตอนนี้มาเดี๋ยวเรามารับของกันก่อนดีกว่าว่าเราได้อะไรบ้างมันจะทำให้เราได้ทรัพยากรมาอัปเกรดทีมเพิ่มมากขึ้นแค่ไหนก็รับกันมาเลยนี่ของลืมๆเมื่อกี้ ตั๋วตั้ง20กว่าใบก็พอได้ลุ้นต่อเดี๋ยวนี้มีตัวโหมดดวลเรียวไทม์ด้วย ปกติแอดก็แทบไม่ได้เล่นเลยนะโหมดดวลเรียวไทม์เนี่ยเดี๋ยวต้องไปเล่นก่อนเพราะว่ามันบวก พลังทีมให้เราอยู่แล้วก็มีอะไรอีกวะเนี่ย อ๋อมีหีบส้มเฮ้ยหีบได้ลุ้นอุปกรณ์แบบนี้หน่อยค่อยได้ลุ้น มาลุ้นกันว่าเราจะได้ทั้งหมดกี่เศษ เรามีทั้งหมด 14 กล่อง มาลุ้น 1 เศษ 2 เศษ แล้วก็ 5 เศษ มาดูกันว่าเราจะได้มาทั้งหมดกี่เศษมาเอายัง มา โอเค 18 เศษ มี 14 กล่องได้ 18 เศษ แอดว่ามันน้อยอยู่นะเนี่ย โอ้ย แสดงว่าน่าจะได้ 1 เศษกับ 2 เศษเยอะจัด แล้วเราก็เปิดของทองได้อีกแค่ 1 ชิ้น ปกตินี่แอดจะไม่อยากเปิดออกกล้องเลยนะ เพราะว่าเปิดออกกล้องทีไรเกลือประจำ แต่รอบนี้ให้ทุกคนกดไลค์ส่งกำลังใจส่งดวงมาให้แอดซี ถึงแอดซีจะยังไม่เต็มร้อยหรือหมายถึงสมองก็ไม่รู้ <laughs> หมายถึงเสียงนี่แหละ แต่ว่าแอดซีจะเอาของทองดีๆมาฝากทุกคน มาแล้วเซตป่าเถื่อน แค่ชื่อก็เถื่อนพอแล้ว ยังไงก็ต้องได้ของดีชัวร์ๆขอเป็นโจมตีความไว ไม่ก็โจมตีเปอร์เซ็นต์ โจมตี HP ก็ไม่แย่ แต่ว่าทำไม ID นี้มันต้องมีเลือดพ่วงมาตลอดเลย <laughs> โอ้ย มาลองปรับแผนไปแก้แค้นบิกิกี้กันใหม่ เมื่อกี้โดนแฟดบิกิกี้ไล่จิ้มกันดีนัก มารอบนี้เราก็แค่ต้องใส่ตัวพวกแบบว่า ไกลๆแทนตัวหลักเราไปนะ มันจะได้ตายก่อน มันจะได้ไม่ไป ulti ใส่เขา พอ ulti ก็โดนแฟดไล่ทิ่ม นี่แหละทุกคนคือการปรับแผนแก้ใหม่ของเรามาดูกัน เพราะว่าแฟดแอดอะมันไม่ได้ใส่ความไวมาใหม่ ตอนนี้อยู่ top 16 นี่พี่กิกี้อยู่ top 15 นำเราเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวรู้กันพี่ชายมาเจอกันหน่อยละกัน และแฟดพี่กิกี้เปิดก่อนตามเคยแถมมีหน้ากากหวานอีกแล้วแฟดพี่กิกี้ปาดมาก่อน1ที60 ล้านเฮ้ยไม่ใช่หรอก6 ล้านมั้ง และแฟดแอดก็ปาดส่วนคืนไป9 ล้าน 8ดับกันหมดอนาถใจแล้วมาอีกโอ้ยไล่โจมตีมานะ แต่ว่าหมาเอสซีก็ยังคงรับบทปิดเกมจนถึงวันนี้ บอกแล้วว่าแผนนี้มันใช้ได้ ถ้าแผนแบบว่าตัวหลักเรามันไม่ยอมตายในครั้งแรก พอมันไป ulti ใส่เขาเราก็แตกเอง ก็รีบกดออกกันเลย ไม่อยากเห็นอันดับเลย เราไม่มีตัว SSR บวกหรือว่า UR มาทำให้ทีมเรามันขึ้นได้นะ มาดูหน่อยมีใครทักมาไหม น้องเตชิน ไหนดูดิ เราคุยลงคลิปหน่อยครับแอด พลังตามแอดทันละ เฮ้ย นี่เองขิงพลังแอดเลยเหรอวะน้องชาย เกินไปหรือเปล่า คนนี้ก็ลงคลิปหน่อยได้เลย เดี๋ยวทำหน้าก่อน <laughs> ทำหน้า ไม่ สบาย อย่าลืมไปดูและกดไลค์ด้วย บ๊ายบาย <laughs> หลังจากที่แอดนั่งคิดนอนคิดเอาตีนไก่หน้าผากมาก็ต้องบอกตามตรงเลยว่าค่อนข้างเครียดเพราะอันดับเราตกไปอยู่ top 16 ตอนแรกว่าจะเล่นชิวๆแต่ทุกคนดูดิ คนที่อยู่ top 10 ส่วนใหญ่ โอ้โห เขามีทั้ง SSR บวกแล้วก็ UR เพิ่มกันมาคนละตัว 2 ตัวเรียบร้อย แต่ว่าแอดซีมันไม่มีไง อันดับมันเลยตกไปไกลขนาดนี้ แล้วก็ที่แอดส่องมานี่จะมีคนคนนี้แหละที่เขามีเจ้าโซนิก UR เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นคนแรกของเซิร์ฟเลยมั้งเนี่ย ซึ่งในเมื่อแอดมีตัวมัน แอดก็เลยตัดสินใจแล้วว่าแอดจะจัดมันมา ทุกคนเห็นอะไรในกล่องจดหมายไหม นั่นแหละคือความลับของแอดเอง มาจัดกันมาอีกหนึ่งแพ็ค โอ้ย227 แบงค์ส้ม แล้วก็ มีเจ้าแบงค์เขียวแถมมาให้อีก 46 แบงค์แอดก็คำนวณมาเรียบร้อยแล้วแหละว่าแพ็คนี้ได้แน่นอน ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดซีด้วย แล้วก็ตามมาอุดหนุนแอดด้วยนะเหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนเลยที่ตามมาอุดหนุน ตอนนี้บอกเลยว่าแฟดล้นเพจแล้วก็ แฟดเซิร์ฟเวอร์ 620 แอดซีคนนี้ก็มีนะ ตามมาดูได้เดี๋ยวแปะรูปไว้ให้นี่ ก็นั่นแหละ ID สวยๆเลย ไม่ต้องมานั่งเติมเองเยอะแยะเหมือนแอดเนี่ยโคตรจะเปลือง พร้อมเล่นสะอาดสุดๆ ใครอยากได้ก็ตามมาที่เพจเลยบอกว่าติดตามแอดอยู่ยังไงก็ลดให้ เดี๋ยวไปซื้อกันเลยดีกว่า ก็ตามที่แอดบอกเลยนะ ใครที่เป็นสายประหยัดเนี่ยจัดเจ้าแพ็ค529 บาท ได้คูณ 2 เป็น 200 แบงค์คุ้มๆ อย่างนั้นแหละน่าจะได้เร็วเหมือนกัน แต่ว่าพอดีว่าแอดซีมันอยากได้วันนี้ มันก็เลยต้องมาจัดเจ้าแพ็ค 1,100 บาท ไม่พูดพร่ำทำเพลงกดไปเลยโอ้ยแล้วมันมาอย่างไว ตอนนี้เรามี 520 แบงค์ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะพอหรือไม่พอ ตอนนี้คูปองเหลือ 82 ก็ประมาณ 420 ก็ ถ้าไม่พอเราก็น่าจะกดซื้อได้เพิ่มเติมอีกมา เดี๋ยวเรากดกันไปเลย 40 เวลแรกหวดกันเข้ามาเป็น 123 เวล ไปไปไปติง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 โอเค แล้วก็ ID นั้นน่ะ เติมพาร์ทไว้แล้วด้วยบอกเลยว่าแจ่มแจม ถ้าไม่มีใครมาจัดแอดก็จัดเองเลยละกัน และมาอีกหนึ่งเลเวลเป็น 163 เอาเว้ยเอาเว้ยวันนี้แอดซีมันจะเกิด ถึงเสียงมันจะแหบอู้อี้ขนาดนี้ แต่คนจะเกิดใครจะหยุดได้เฮ้ย ก็ใครที่ทนฟังอยู่ก็ขอโทษด้วยนะ แอดพยายามรักษาตัวเองแล้วแต่ว่านั่นแหละ มันก็ค่อนข้างใช้เวลานานหน่อยก็ตอนนี้อยากอัดคลิปลงก็เผื่อทุกคนคิดถึงแอดแต่แอดคิดถึงทุกคนเลย มากดกันไปแบบรัวๆจัดไปอีก1แพ็คโอเค เป็น183เราก็ยังขาดอีกประมาณ20เลเวลเราก็จะกดไอ้เจ้าแพ็ค100เลยนะทุกคน แต่ว่าเรายังขาดอยู่อีกประมาณ40แบงก์ก็เดี๋ยวเราไปซื้อเพิ่มก่อนละกันเพราะว่าคูณ2เรายังคงเหลือนะเดี๋ยวมากดเข้าไปนี่โอเคกดแล้วก็ไม่ติดแนะเข้ามาแล้ว ก็ เราจะจัด ไอ้แพ็ค179นะได้35แบงค์คูณ2ก็พอดีเลยโอเคจัดกันไปแล้วก็รีบไปรับเจ้าโซนิกกันแนะ ครบเรียบร้อยแล้วเราก็จะมากดซื้อกันเลยอะไรวะเนี่ยจะเบอร์เติมพาร์ท เอาไปเอามาไหลไปเอาตัวมันเฉยเลย <laughs> เหมือนวันแรกไม่มีผิด ว่าจะตั้งใจเอาอย่างหนึ่งสุดท้ายก็เอาจนมันสุดจนได้ โอ้โหจัดกันมาเรียบร้อย200 support ก็เต็มเป็นที่เรียบร้อย ได้เวลามารับเจ้าโซนิกของเรากันหลังจากที่เราพยายาม อะไรเราไม่ได้ตั้งใจจะเอาเลยเนี่ยโอ้ย แต่ว่านั่นแหละถ้าเราไม่เอามันเราก็จะไปช้ากว่าคนอื่นเราก็ต้องพยายามหาความได้เปรียบสักนิดสักหน่อยก็เพิ่มเงินอีกไม่กี่บาทก็จัดไปเดือนนี้ไม่น่าเติมอะไรเพิ่มแล้วขอรับมาเลยละกันนี้ ได้ของมาอีกเบิ่มเบิ่มบอกเลยว่าใช้ดันพลังได้อีกเยอะแต่ว่า แอดจะยังดันไม่สุดนะแอดจะพยายามดันแล้วก็กักกักกักไว้อีกเหมือนเดิมละกัน แต่ขอให้เปิดได้ของดีๆบ้างเถอะในที่ส่งมาเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้ละกันเดี๋ยวเราไปปลุกตื่นเจ้าโซนิกกันในที่สุด เจ้าโซนิกก็จะมาอยู่ในการครอบครองของเราแล้ว มาทุกคนเดี๋ยวเราไปปลุกเอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิ มันอยู่ในกระเป๋านี้โอเค มาแล้วได้เวลาปลุกตื่นเจ้าโซนิก อยู่ๆก็ได้หีบเจ้าโซนิกมาเฉยเลยอะไรวะเนี่ย มาเราก็กดอัพกันไปเลยแบบไม่รีรอมาดูกันว่าพลังจะเด้งมาเท่าไหร่ 16,000 ว่ะทุกคน ก็ผสานกันเข้าไปแล้วมานี่พ่อหนุ่มนินจาสุดหล่อเท่ไข่แตกของเรานะ <laughs> ก็เอาจริงๆแอดว่าโซนิกมันก็ค่อนข้างหล่อเลยนะแต่ว่านั่นแหละติดแอคติดเบียวนะพ่อหนุ่มสุดเบียวโซนิก ถ้าถามว่าแอดเหมือนตัวอะไรก็ต้องตอบเลยว่าเหมือนโซนิกนี่เบียวไม่มีผิด <laughs> โอ้ยหยอกหยอกหยอก ก็เราได้มันมาเป็นที่เรียบร้อยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดซีด้วยละกัน ฝากกดกันเข้ามาเยอะๆมาอุดหนุนเยอะๆขอบคุณทุกคนมากๆเดี๋ยวฝากเพจไว้อีกรอบหนึ่งเน่ ก็มีทั้งฟาร์ม มีทั้งอะไรก็หลายๆ อย่างหลาย ๆ บริการก็ลองมาติดตามไว้ดูก็ได้ เผื่อวันดีคืนดีให้ร่วมกิจกรรมไปที่เพจก็นั่นแหละ ใครมาก่อนก็ได้ก่อนอย่างน้อยๆ มากดติดตามแอดไว้ละกัน จุ๊บจุ๊บ วันนี้ก็แอดสามารถนำเจ้าโซนิกได้แล้ว เอ้ยนำเจ้าโซนิกมาได้แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจากที่แอดได้โซนิกมาแอดซีคนนี้จะดันพลังขึ้นไปได้เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวค่อยมาดันละกันของพวกนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาเปิด สำหรับวันนี้ก็ขอเจ้าโซนิกเข้าทีมหน่อยละกันนี่ยัดเข้ามาโอเค เรียบร้อยเจ้าโซนิกสุดหล่อของเราเข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก ๆ เลยนะ แล้วก็ถ้าคลิปนี้แอดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้นะที่นี้เลย คลิปนี้ก็บอกตามตรงเลยว่า ยังไม่หายดีสมองตื้อๆตันๆ แต่ว่าการคำนวณในคลิปนี้เยอะแยะเลยตัวเลขนู่นนี่นั่น <laughs> โอ้ยน่าจะผิดพลาดไปเยอะเลย แล้วก็คำพูดวกวนอะไรอีกก็ ขอโทษด้วยนะ แต่ว่าถ้าสนุกก็กดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจแอดซีหน่อยละกัน แอดซีอุตส่าห์ฝืนสังขารตัวเองลุกขึ้นมาทำคลิปให้ทุกคนดูก่อน จะได้ไม่คิดถึงกันจนเกินไป <laughs> แล้วก็ ช่วงนี้อากาศหนาวแบบหนาวสุดๆ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยละกัน จะได้ไม่ป่วยไม่อ่องๆเหมือนแอดซีตอนนี้ ยังไงก็สำหรับวันนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วเจอกันน้องชาย see you bro spoil ไว้ก่อนเลยละกัน ตอนนี้แอดซีอยู่top 2พรุ่งนี้เดือดแน่นอน <laughs> รอรับชมกันได้เลย
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.